นะครับสวัสดีนะครับ ผู้ปกครองเด็กๆทุกคนนะวันนี้คุณดนตรีไทยนะครับตามมาเรียนดนตรีไทยนะครับ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ กับดนตรีไทยนะครับเกี่ยวกับลักษณะนะครับเสียงดนตรีไทย นะครับเสียงดนตรีไทยนั้นมีลักษณะที่แตกต่างกันไปตามประเภทวงดนตรีและซึ่งมี ผู้ฟังต้องรู้จักหรือว่าจำแนกนะครับเสียงวงดนตรีนี้นั้นๆนะครับ นะครับซึ่งนะครับจำแนกหรือแยกวงดนตรีตามประเภทของวงดนตรีนั้นๆนะครับวงดนตรีนั้นนะครับแบ่งออกเป็นสามประเภทนะครับ แบ่งออกนะครับเป็นสามประเภทมีดังนี้ นะครับ ซึ่งแบ่งได้เป็นระดับประเภทนะครับหนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับวงปี่พาทน์นะครับ วงปี่พาทน์นั้นเป็นวงดนตรีที่เกิดจากการผสมผสานรวมวงนะครับ ระหว่างดนตรีประเภทเครื่องเป่าเครื่องปี่ เครื่องตีประเภทต่างๆนะครับนอกจากนั้น มีเครื่องประกอบจังหวะ เป็นต้นนะครับ ซึ่งเป็นการประกอบจังหวะเช่นฉิ่ง ฉาบกับเป็นต้นนะครับแล้วก็ ลักษณะนะครับของวงปี่พาทย์จะเสียงแหลม ครับแหลมสูงครับ เนื่องจากใช้เครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าเครื่องตี นะครับเป็นหลักเลยนะครับต่อมานะครับข้อสอง นะครับ ข้อสองนะครับ ข้อสองนั้นนะครับ เป็นเครื่องสายนะครับ ครับ วงเครื่องสายนะครับ ข้อสองของเครื่องสายนั้นเป็นวงดนตรีประกอบไปด้วยนะครับ นะครับเครื่อง เครื่องสีนะเครื่องดีดเป็นหลักนะนอกจากนี้ วงดนตรียังมีเครื่องดนตรีประกอบเช่นเครื่องเป่า เครื่องตีเป็นส่วนประกอบนะครับลักษณะเสียงนั้น ครับ ลักษณะเสียงวงเครื่องสายนั้นจะมีเสียงที่ไพเราะนุ่มนวลอ่อนหวานครับเนื่องจากเครื่องดนตรีนั้นเป็นประเภทเครื่องสี และเป็นเครื่องดนตรี เครื่องดนตรีเครื่องหลักในการบรรเลงนะครับ จะเกิดให้ความเสียงไพเราะนุ่มนวล ครับเหมาะเหมาะกับงานพวกโมโหรีงานแต่ง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือข้อสองนะครับ วงเครื่องสายนะครับ ก็ ไม่แตกต่างมากมายเราเรามีเครื่องสายก็จะมี ขิมตะเข้นะครับ อู้ซอด้วง นะครับแล้วกลองลำนาเป็นประกอบจังหวะแล้วก็ปี่ นะครับเป็นเป็นเครื่องที่ไพเราะ พอพิงจะเป็นคอสามสายก็มีซออู้ซอด้วง ตะเข้นะครับขิมเนี่ยเป็นต้นครับต่อมานะครับ ข้อที่สามครับ นะครับมาเพลงนะครับอันดับที่สามวงมโหรีเป็นวงที่เป็นวงเครื่องผสมทุกประเภทนะครับ ทั้งเครื่องดีดเครื่องสีเครื่องเป่าทุกประเภทมารวมกันนะครับ แล้วอัตราเสียงนั้น นะครับจะเป็นเสียงที่มีนุ่มนวลไพเราะนะครับเนื่องจากเป็นประกอบไปด้วยเครื่องดนตรี หลากหลายประเภทไม่เน้นประเภทนะครับ ประเภทใดประเภทหนึ่งนะจึงมีเสียงอันไพเราะ นะครับรวมกันกลมกลืน ฟังแล้วดูรู้สึกสบาย นะครับนี่คือ วงมโหรีนะครับส่วนผสมหลาย เป็นดนตรีที่ หลายที่มันรวมกันนะครับ ก็จบไปนะครับสามอันดับ นะครับหนึ่งสองสามนะครับ นะครับสามอันดับนะครับซึ่งเป็นนะครับลักษณะของ เพลงวงดนตรีไทยนะครับหนึ่งนะครับวงปี่พาทย์นะครับ สองครับวงเครื่องสายนะครับ แล้วก็อันที่สามวงมโหรี นะเป็นวงเรื่องใหญ่นะครับเป็นวงมโหรีเนี่ยหลากหลายได้วงรวมดนตรีไทยหลายชิ้นมารวมกันนะครับเรียกวงมโหรีนะครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้เด็กๆทุกคนขยันนะครับ ฝึกซ้อมนะครับแล้วก็ดูวิชาการเรียนที่คุณน้อยส่งไป นะครับ ส่วนคนไหนก็การบ้านไม่มีก็ทยอยทยอยส่งให้คุณน้อยนะครับ เอาครับคลิปนี้ครับขอขอขอบคุณนะครับสำหรับ ผู้คนทุกท่านเลยนะครับแล้วก็น้องๆทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณน้อยจะมีอะไรแนะนำอะไรแล้วก็มาดูกันในคลิปหน้าเลยนะครับสวัสดีครับครับทุกคน